Weird Strict Dad เป็น map แนวเดียวกับ
Residence Massacre.
แต่ map นี้เขาจะผสมเนื้อเรื่องเข้ามาด้วย ตั้งแต่พ่อของคุณได้คุยกับคนแปลกหน้าที่มาเคาะประตูอยู่หน้าบ้าน เขาก็เริ่มทำตัวผิดปกติในเวลากลางคืน รีบสั่งให้คุณไปเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่ม และเมื่อเวลาเที่ยงคืน เขาจะออกมาเดินทั่วบ้าน map นี้คนสร้าง map เขาเคลมไว้ด้วยนะครับว่าเขาสร้างจากเรื่องจริงที่เขาเจอมากับพ่อของเขาอะนะ <laughs> คือไม่รู้เก็บกดอะไรนะครับ เลยมาสร้างเป็น map ใน Roblox เขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยเข้มงวดมากๆเลยนะครับเขาก็เลยมาสร้างเป็น map นี้ Go inside the house ไป กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ขยะเต็มบ้าน
เฮ้ยมีหิวด้วยเหรอพี่หิว energy
ใช่ใช่มันมีหิวแล้วก็มีพลังงาน พลังงานนี่ไม่รู้ว่าเติมยังไงแต่หิวอะเราน่าจะต้องกินอาหารนะ ต่อไปมันบอกว่าเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับอาหารมื้อเย็นกับพ่อ
ฮะ
บะหมี่ของพ่อ1ซองของเรา2
ต้องทำอาหารก่อนถึงจะเอามาเสิร์ฟมันเสิร์ฟพ่อได้
อ๋อ โอ้โห นี่คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมึงเลยวะเนี่ย เรียบร้อย1จานเอาไปพ่อ เรียบร้อย
พ่อกินแล้ว
อ๋อ หลอดอาหารเต็มเลยถ้าเรากินอาหาร
Refill the generator พี่
อุ้ย generator อยู่ในบ้านดีอยู่ คือเกมผีหลายๆเกม generator มันอยู่นอกบ้านเว้ย
เรามองพ่อเป็นผีซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่พ่อมันก็ดูทรงแปลกๆอยู่นะ
ฮะ
เฮ้ย ใครมาเคาะประตูวะ พ่อบอกว่าพ่อสงสัยว่าใครกำลังเคาะประตูอยู่ พ่อจะไปเช็คข้างนอกให้ ท่านบอกว่าให้เราดูทีวีในขณะที่พ่อออกไปเช็ค แต่คุณต้องเข้านอนเวลา4 ทุ่มเหรอ
ไม่งั้นพ่อเขาจะโกรธ
ใช่ พ่อจะไปไหน พ่ออยากไปพ่อ อุ้ย
เอ้อ
เฮ้ย มันมีใครอยู่หน้าบ้านไม่รู้ เนี่ย
เอ้ยเฮ้อใครเขาจะมาคุยกัน3 ทุ่มวะพี่
ไปที่ห้องนอนของคุณที่อยู่ชั้นบน เอ้า ปิดไฟทั้งหมดในบ้าน พอขึ้นมาแล้วมันให้เราลงไปปิดไฟอีก
เออ
โอเค เราต้องไปไล่ปิดไฟเอาเว็บ พี่ต้องปิดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาแล้วกัน มันจะได้มีทางเดิน
โหโหกล้องวงจรปิด
มีกล้องด้วยเหรอ
ใช่พี่ มันเนี่ยข้างบนเนี่ยพี่ ข้างบนหัว สองตัว
อ๋อ เอ้ย แสดงว่าเราดูกล้องได้ดิแบบเนี้ย เช็ค CCTV นี่ไง เช็คกล้องวงจรปิดได้เว็บ อุ้ย พ่อเรามันยืนคุยกับใครไม่รู้ใส่ฮู้ดอยู่ ทำไมหน้ามันโรคจิตจังวะหน้าคนที่มันคุยกับพ่อเราเนี่ย เว็บดูกล้องซ้อนกับพี่ได้ปะ
ดูไม่ได้พี่มันขึ้นว่าพี่ดูอยู่ครับ
เปิดทีวีข้างล่าง โดยใช้รีโมทบนโต๊ะ แล้วมันให้เราดับไฟแล้วไปเปิดทีวีทำไมวะ เปิดละ พ่ออยู่ไหม
พ่อยังอยู่ครับพ่อยังอยู่
นี่คือข้อความจาก FBI โห อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย ระวังชายลึกลับที่หลอกหลอนตามหน้าบ้าน การปรากฏตัวของเขามันจะล่อลวงเหยื่อ มันก็คือคนที่คุยกับพ่อเราอยู่เว็บ
เราจะเอาไงดีพี่
Open the front door and check your dad โอเค มันให้เราไปเช็คพ่อเรา เว็บพ่อเรายังอยู่ไหม
พ่อยังอยู่พี่พ่อเรายังอยู่พี่
เปิดมามันจะไม่ jump scare พี่ใช่ไหมวะ
อุ้ย
เปิดเลย
แล้วพี่ไปอยู่ข้างหน้าแทน
ใช่เหรอ
เอ้าแล้วพ่ออยู่ไหนอะ
ไม่รู้พี่อยู่ในบ้านตอนเนี้ย quest ต่อไปมันบอกว่าไปที่ห้องนอนข้างบนตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ตรวจสอบพ่อเราก็คืออารมณ์แบบพ่อเราหายปะแล้วมันให้เช็คตามห้องไปเรื่อยอะ
เฮ้ย ใครมาหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยพี่เสียง
อุ้ยพ่ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว go sleep
นอนแล้วพี่นอนแล้ว
What the พ่อมึงวิ่งแบบ
เราจะไปเอาหาดกันไหมครับ
ตอนนี้อาหารมันยังพอมีอยู่นะ
กับ
แต่เราไม่รู้ว่า generator มันพลังงานลดไปเท่าไหร่แล้วบ้างอะ
เชื้อเพลิง66พี่
แล้วไม่ดูได้ด้วยเหรอ
เนี่ยตรงผมดูได้ครับเหลือ65
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว็บพ่อมา เชื้อเพลิงเท่าไหร่แล้วอะพี่ว่าต้องมีสักคนไปเติม
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวพี่ไปเติมให้ก็ได้ ตอนนี้พ่อเรา
เชื้อเพลิงเหลือ50พี่52
หลับโอเคเว็บเดี๋ยวพี่ลงไปเติม
เดี๋ยวผมดูกล้องฮะ
50เนี่ยแหละพี่ว่ามันอุ้ย
พี่
อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยเอาเยอะ
พ่อมา
เ
เราต้องอย่ามีเสียงแน่เลยผมว่า
ว็บไปกดวิ่งหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่พี่
ห้ามวิ่งเว็บห้ามวิ่ง
แล้วพ่อเขาไม่หลับไม่นอนหรือไงวะพี่เฮ้ยพี่ พ่อวิ่งไป
เวฟเรากำลังจะตายถ้าพ่อมันมาแบบรังควานเราอยู่แบบเนี้ยโอเคเวฟคอยดูกล้องแล้วกันเดี๋ยวพี่จะลงไปเอาอาหาร
พ่อนอนอยู่พี่พ่อนอนอยู่
นอนแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
เวฟเห็นพี่ปะ
เห็นพี่เห็น
เวฟ พี่ต้องเติมออกซิเจนก่อนออกซิเจนตอนนี้ มัน 1/100 โอเค
โอ้ย พี่
เฮ้ย เวฟ โอ้
ผมจะตาย
เมื่อกี้พี่เติมเชื้อเพลิงให้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
แล้วผมตายพี่
1 hour later.
แม่งเอ้ยอย่าตื่นมาตอนนี้นะพ่อ เวฟพี่ว่ามันช้าเกินไปเวฟกลับขึ้นมาใหม่ไหม
ทันพี่อุ้ย
เวฟพี่บอกแล้วว่ามันช้าเกินไปเวฟ พี่จะจดจำ เฮ้ยติดศพเวฟเดินไม่ได้ อย่านะ เดินได้แล้วมั้ง เอาแล้วคือต้องทำอาหารด้วยอะเวฟ
นั่นแหละพี่
แย่แล้วเวฟพี่ว่าพี่ไม่ผ่านแน่
สู้ๆครับ ไฟติ้งครับ เฮ้ยเสร็จแล้ว ตี 3 แล้วพี่
แล้วกูวิ่งไงล่ะกูวิ่งไง พ่ออย่านะพ่อสรุปคือเมื่อกี้มันวิ่งได้เว้ยคือพี่ก็งงอะว่ามันต้องย่องหรือต้องอะไรกันแน่วะ
ผมว่าอาจจะต้องย่องตรงที่แบบพ่ออยู่หรือเปล่า แต่ผมว่า ก็น่าจะได้ปะครับ
วิ่งนะครับ โอเค ทำไมกว่าจะผ่านไปแต่ละชั่วโมงมันนานจังวะ
พ่อนอนแล้วพี่ พ่อนี่ไม่นอนเลยเนาะพี่เนาะชั่วโมงหนึ่งก็ลุกทีหนึ่งเนี่ย
เออตี 4แล้วเว็บ เดี๋ยวพี่จะลองไปเปิดไฟในห้อง
เอา
แล้วเวฟลองดูว่า ฟิวมันลดลงแบบเร็วกว่าเดิมปะ
ได้ครับ
เนี่ย มันลดลงเร็วกว่าเดิมปะ
มันลดทีละสองอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่ลองปิดนะ
ครับ
ปิดละ
อันนี้ลดทีละหนึ่ง แปลว่าไฟดวงหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวพ่อหลับรอบนี้พี่ต้องไปกินข้าวแล้วนะ
แปลว่าไฟดวงหนึ่งก็คือลดทีละขั้นเหรอครับ
น่าจะใช่เพราะว่าพี่เปิดไฟชั้นล่างไว้
ได้ครับ
พ่ออย่าตื่นนะ ขอร้องละพ่อ ทำอาหารทำอาหารทำอาหาร ไม่โคตรเสียวเลยอยากผ่าน
พี่พ่อ
โอเคโอเคโอเคพี่นอนแล้วเวฟพี่นอนแล้ว เออผมยังไม่นอนนี่เห็นไหมพ่อ ผมเปิดไฟเล่นอยู่เดี๋ยวพ่อ
พี่ชั่วโมง เหมือน energy เราจะหมดอะครับ
พ่ออยู่ไหนเฮ้ย
พ่อวิ่งไปแล้ว
พ่อแก่แล้วพ่อควรนอนให้มันพอนะพ่อ พ่อไม่ควรทำแบบนี้ แล้วหน้าพ่อแบบอย่างหลอน Energy จะหมดยังอะเวฟฟิวอะ
27พี่27
โหแย่ละมันจะอยู่ทันเช้าเปล่าวะ
น่าจะเอ้ยพี่พ่ออีกแล้ว
คื อพี่ไม่สามารถลงได้เลย
ทันพี่ทัน
มันดักเกิดเวฟพ่อเรามันดักเกิด
โมงหนึ่งทำไมมันนานจังพี่
เออผ่านซะดี เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเมื่อคืน เอ้าอ๋อนี่พี่นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวเหรอ มีบางอย่างเข้าสิงพ่อแต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วแหละพ่อเราโดนเข้าสิงที่พ่อเราไม่นอนน่ะจริงเหรอพ่อใช่ไอ้ลูกชายแต่ตอนนี้เรามาอธิษฐานก่อนกินข้าวกันเถอะ ไหนพ่อมันบอกว่าออกจากตัวพ่อแล้วไงว่าวิญญาณอ่ะ